สวัสสวัสดีครับ ตอนนี้การรีวิวแผ่น VCD ภาพยนตร์เรื่องคนโรคจิต หรือก็ดังเอิดปิ้งหรือก็ติดสองคนโลโก้แฮปปี้โฮมเอนเตอร์เทนเมนต์ซึ่งขอใช้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึง สองพันห้าร้อยหก ถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ตุลาคมเป็นบูมแมลงสหกุโคฟีเดชแนลคณะเอเชียพัทไทย สามปกก็คือเลขที่จะของแฮปปี้โฮมก็คือคนละจิตนะครับ ที่จังหวัดกันเฉยๆ มีนุ่งย่อและชงจริงๆ การแสดงซึ่งคุณแบงค์อาทิตย์รับหมดทางช่องวันนักช่องเจ็ดและในต่อสารดินอาทิตระนะครับและต่อสัญญาช่องเจ็ดและอัมบรินกับสัญญาช่องวันและช่องอัมบรินเหมือนเดิม VCD ภาพยนตร์อาทิตย์หนังคอเดอร์หรือคุณทาดิเมื่อ สัปดาห์เรโอทาดิเมื่อทางทาดิเมื่อกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าไม่ใช่ครับวันวันที่ประเทศหนัง มีมีเบสนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้นะสูงอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป มีท่าไทย มี โอ ซี ดี และกับ Happy Home ซี โอ ที เอส Happy Book Happy Home Entertainment กระที่หนังคอเบอร์หรือสกาโดผลิตเมื่อกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันจักรนาย ยี่สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อช่วงออกจักรนายออกหนังสือสารคมไทยตลาดประชาชนและได้บัตรส่งสมเด็จพระอริยกุทิศเลขที่สามสิบเจ็ด ก่อนวันสาจีน หลังวันที่จะโดนก่อนวันตะกุเจสร และวัน วากรักไทย หรือวันอาชุงแห่งชาติหรือกระดักโลกกับไทย วันเดียดล หรือวัน ไหว้พระจันทร์ และปิดพระเรียง เปิดตัวละครเยอะแยะมากมายอย่างอื่น นี่จะเป็นมายาทยเก้าหกห้าหกห้าที่จะเป็นมายานะครับทย เก้าหกแปดห้าโคโรจิเวสสหมุโคฟีนฮิเตอร์ชแนลจังกับ นะครับ จะเป็นใบยิงกับยากแล้วก็เลยครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อันเอ็นนะครับ โอเคแผ่นเหมือน VCD และก็ ดี วี ดี เลย มีข้อเกิดก็คือวิสวา ดี วี ดี โอ แอนที่โฮเดเตเนนสหโอโคฟีนะเอเชียสภาพแห่งอันนี้ถือว่ายังไม่มีรอยนะครับ เพิ่งซื้อสั่งจาก Shopee นะครับ ดูได้นะครับอย่างแน่นอนนะครับ นี่เลยนะครับ แผ่นสองก็ยังไม่มีรอยดูได้อย่างแน่นอนได้ดูแล้วดูนี่เลยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดี